เราเกิดมาแตกต่างกัน อ้วนบ้างสูงบ้างผอมบ้างรวยบ้างจนบ้าง หล่อบ้างสวยบ้าง เป็นเพราะอะไรอายุสั้นบ้างอายุยืนบ้างเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าบุญเป็นเพราะว่ากรรมนี่มันจัดสรรให้คนเราเกิดมาแตกต่างกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้นำเรื่อง ใครเป็นผู้ลิขิตชีวิตเรามาเล่าให้โยมได้ฟัง ก็คือกรรมนั่นแหละโยมฉะนั้นก็ วันนี้ขอเล่าเกี่ยวกับเรื่องกรรมก็แล้วกันแล้วก็หนทางในการที่จะลดกรรม สำหรับโยมหลายท่านหลายคนที่ฟังอยู่ณขณะนี้อาจจะเคยทำกรรมนี้มา เราจะสามารถลดกรรมหรือว่าบรรเทากรรมจากหนักให้มันกลาย เป็นเบา จากเบาแล้วให้มันหายไปเลยได้ไหม ก็จะได้หยิบยกนำมาเล่าให้ญาติโยมสาธุชนได้ฟังกันถูกรถเฉี่ยวชน ถูกลูกหลง ถูกสัตว์กัดต่อยเนี่ย ผลกรรมมาจากอะไร ท่านบอกว่าผลกรรมก็มาจากเคยเป็นคนพาลเกะกะเกเรโยม หาเรื่องเดือดร้อนให้กับผู้อื่นมักรังแกและสาปแช่งผู้อื่นอยู่เสมอ นี่ผลก็เลยเกิดมาชาตินี้ถูกรถเฉี่ยวชนถูกลูกหลงหรือว่าถูกสัตว์ มีพิษกัดต่อย ฉะนั้น เราจะบรรเทากรรมยังไงหรือว่าลดกรรมยังไงท่านก็บอกว่าหมั่นพูดดีโยม มีวาจาไพเราะโยม ให้ถือศีลข้อที่4รักษาศีลข้อที่4มันก็จะเป็นการบรรเทา กรรม จากหนักให้มันเบาบางลงนะครับ ทีนี้สูญเสียคนใกล้ชิดล่ะโยมเกิดมาจากกรรมอะไร กรรมก็เกิดมาจากเคยยิงนกตกปลา แปรภาคชีวิตสัตว์อื่นโยม เกิดมาชาตินี้ก็เลย ต้องแบบนี้ ทีนี้ท่านก็บอกว่าเราจะลดกรรมก็ด้วยทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ งดกินเนื้อสัตว์อย่างน้อย สักหนึ่งอย่างชั่วชีวิตเลยโยม หรือกินเจทุกๆ3 เดือน ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาอย่างนี้มันก็จะเป็นการบรรเทากรรม ทำให้กรรมจากหนักกลายเป็นเบาได้ ทีนี้ถูกนินทาถูกให้ร้ายเนี่ยเกิดจากกรรมอะไรโยมรู้ไหม ถูกนินทาถูกให้ร้ายเนี่ยก็เกิดจากเคยพูดจาให้เป็นเหตุให้คนอื่นเป็นทุกข์หรือว่าเดือดร้อนนั่นเองโยม ไปใส่ร้ายป้ายสีไปยุแยงตะแคงรั่วอะไรทำนองนี้แหละโยม ก็เลยส่งผลให้เกิดมาชาตินี้มักจะถูกคนนินทามักจะถูกคนให้ร้ายป้ายสีอยู่ตลอด ฉะนั้นท่านบอกว่าลดกรรมก็ด้วยการพิมพ์หนังสือธรรมะแจกญาติโยม พิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทานโยม พุทธเจ้าบอกว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงโยม นี่พิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทานพูดดีพูดให้คนอื่นเกิดประโยชน์ พูดให้ผู้อื่นมีความสุข เราก็จะได้บุญมันก็จะเป็นการบรรเทากรรม ให้เราได้ ทีนี้มักเดือดร้อนเพราะไฟ ไหม้บ้านหรือว่าโดนไฟดูดอย่างนี้โยมเคยไหมโยม อาตมาก็เคยนะโยมนะ ไฟดูดนะโยมนะไม่ใช่ไฟไหม้บ้าน ก็เกิดจากกรรมที่เคยลบหลู่พระสงฆ์แล้วก็ศาสนาโยม ใครที่ลบหลู่พระศาสนา พระวันๆไม่เห็นทำอะไรฉันแล้วก็เอนฉันเพลแล้วก็นอนเนี่ยระวังไว้นะ ไอ้หัวโล้นไอ้เสือเหลืองอะไรทำนองนี้ระวังโยม เกิดชาติหนึ่งภพใดหรือแม้แต่ปัจจุบันชาตินี่แหละโยมก็มักจะเดือดร้อนเพราะไฟ ไหม้เอ่ย ไฟไหม้บ้านเอ่ยไฟดูดเอ่ยอะไรทำนองนี้ นี่ทีนี้เราจะลดกรรม ยังไงล่ะโยม ลดกรรมหรือว่าบรรเทากรรมก็ด้วยการตักบาตรทุกวันพระโยม ทำบุญถวายสังฆทานทุกเดือน ฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวันพระ หรือทุกๆเดือนในวันพระก็ร่วม พิมพ์หนังสือธรรมะ แจกเป็นธรรมทานอย่างเงี้ย มันก็จะบรรเทากรรม จากที่หนักให้มันเบาบางลงได้ ทีนี้ มาดูต่อไปขาดบารมีไร้ญาติขาดมิตรนี่เกิดจากกรรมอะไรโยม ท่านบอกว่าเกิดจากกรรมไม่เคยไปร่วมงานบุญงานศพ ไม่เคยไปร่วมงานบุญงานศพนะโยมนะ ก็เลยทำให้ขาดบารมีไร้ญาติขาดมิตรตัวคนเดียว ดังนั้นเราบอกว่าให้ลดกรรมด้วยการร่วมทำบุญงานศพโยม บริจาคเงิน หรือร่วมด้วย ช่วยแรงช่วย แรงกายของตัวเองนี่แหละในการช่วยคนอื่น ทำงาน โดยเฉพาะงานศพ ช่วยทำอาหารจัดดอกไม้อย่างนี้มันก็จะทำให้บรรเทากรรม ลงไปได้ญาติโยม ทีนี้ตั้งหลักปักฐานไม่ได้โยกย้ายบ่อยเนี่ย เห็นกันเยอะมากเลยโยมเกิดจากกรรมอะไรโยม ก็เคยไม่เคยร่วมสร้างบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารแก่วัด วัดวาอารามต่างๆโยม ก็เลยทำอะไรก็ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันโยกย้ายโดนโยกย้ายบ่อย ทีนี้จะลดกรรมก็ด้วยการร่วมทำบุญสร้างโบสถ์โยม สร้างหลังคาวิหารร่วมทำบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิตหมั่นไหว้ พระสวดมนต์ แล้วก็ไหว้รุกขเทวดาที่อยู่ในบ้านของตัวเองหรือว่าเทวดาที่รักษาตัวเองอยู่เป็นประจำมันก็จะบรรเทา จากหนักให้ เบาได้นะครับ ทีนี้โยมมักถูกรังแกถูกเบียดเบียนนี่เกิดจากกรรมอะไรโยมรู้ไหม คนที่มักถูกรังแก มักถูกคนอื่นเบียดเบียนเนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากกรรมไม่เคยบวชโยม หรือทำบุญงานบวชไม่เคยทำบุญงานบวช ก็มักจะถูกรังแกถูกเบียดเบียนทีนี้เราจะลดกรรมด้วยยังไงล่ะ ก็ด้วยการบวชโยม หรือมีจิตศรัทธาปวารณาอย่างบริสุทธิ์ไม่มีเจตนาอื่นแบบแอบแฝง ว่าเราจะบวช7 วัน 15 วัน 1 เดือน 1 พรรษาแล้วแต่จิตศรัทธาของเราโยมถ้าเป็นสตรี เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ไปบวชชีพราหมณ์ถือศีลแปดตามเวลาที่จะเหมาะ ตามเวลาที่สะดวกโยมนะครับแล้วก็ตั้งจิตศรัทธาหรือร่วมทำบุญงานบวชอย่างสม่ำเสมอเท่าที่จะทำได้นี่มันก็จะเป็นการบรรเทา กรรมให้เราได้ ทีนี้ ประการต่อมาไม่มีคนชื่นชมเอ็นดูขาดเสน่ห์ เป็นเพราะอะไรรู้ไหมโยม ก็เกิดจากกรรมไม่เคยถวายของหอมโยม คนที่ขาดเสน่ห์ไม่มีคนชื่นชมเอ็นดูเนี่ย คนนั้นน่ะไม่เคยถวายของหอมโยม ทีนี้เราจะบรรเทากรรมหรือว่าลดกรรมก็ด้วยการหมั่นทำบุญไหว้พระทุกวันพระโยมถวายธูปหอม เทียนดอกไม้สดพวงมาลัยทองคำเปลว น้ำ อบน้ำปรุง นี่แก่ วัดแล้วก็ประพฤติตัวดีปฏิบัติชอบต่อผู้อื่นคิดดีทำดีพูดดีอย่างเงี้ย ให้ผู้อื่นได้ดีไม่ให้ร้ายผู้อื่นอย่างนี้มันก็จะเป็นการบรรเทากรรมให้เราได้ ทีนี้เป็นที่รังเกียจมีกลิ่นปากกลิ่นตัวเหม็นเนี่ยเกิดจากกรรมอะไรโยม เขาบอกว่าเกิดจากกรรมที่เคยตำหนิติเตียนดูแคลนผู้ที่ชอบทำบุญให้ทาน เห็นไหมโยมนางปัญจปาปาโยม ในพระไตรปิฎกก็มีการกล่าวเอาไว้ ฉะนั้นคนที่ถูก สังคมรังเกียจหรือว่าคนอื่นรังเกียจกินปากเหม็นกินตัวเหม็นนี่ ตำหนิติเตียนดูแคลนผู้อื่นหรือเห็นใครทำบุญไป ดูถูกบุญเขาไปต่อว่าเขาไปนินทาเขานี่ก็จะทำให้ ได้รับกรรมแบบนี้ทีนี้เราจะบรรเทากรรมได้ยังไงล่ะโยม ก็ด้วยการหมั่นทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอ ฟังเทศน์มหาชาติทุกๆปีชักชวนผู้อื่นให้ไปร่วมทำบุญหรือว่าบริจาคทานเป็นการบอก เป็นการ สร้างขนดีเข้าใส่ตัว แล้วก็ขนความชั่วให้ออกไปจากจิตจากใจของเรา หรือแม้แต่การบอกบุญผู้อื่นพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทานอย่างนี้ก็จะเป็นการบรรเทากรรมให้เราได้ในระดับหนึ่งนะโยมนะ ทีนี้ มาดูต่อไปไปไหนมาไหนลำบากมีแต่อุปสรรคเป็นเพราะอะไรโยมรู้ไหม เขาบอกคนที่ไปไหนมาไหนลำบากมีแต่อุปสรรคก็เกิดจากกรรมเคยทำร้ายหนทางนะโยมนะเคยทำร้ายถนนหนทางของวัด หรือของชาวบ้าน หรือทำให้ทางสัญจรสาธารณะได้รับความไม่สะดวกอย่างนี้ เป็นการไปสร้างกรรม ทีนี้ก็เลยกรรมก็เลยส่งผลให้เราไปไหนมาไหนมีแต่อุปสรรคปัญหาต่างๆทีนี้เราจะบรรเทากรรมก็ด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือแรงกายแรงใจช่วยสร้างสะพานสร้างทางอันเป็นประโยชน์แก่วัดหรือชุมชนเล็กๆช่วยผู้ยากไร้ ให้มี ยวดยานพาหนะหรือว่า ทางสัญจรที่สะดวกนี่ก็จะเป็นการบรรเทากรรมให้เราได้ ในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูต่อมา เป็นคนรับใช้เขาล่ำไปนี่เกิดจากกรรมอะไรโยมรู้ไหม ก็เกิดจากกรรมเคยเนรคุณผู้ที่เคยมีพระคุณแก่ตน นี่ ก็เลย ทำให้เป็นคนรับใช้เขาตลอดชาติตลอดปีนั่นแหละโยม ทีนี้จะลดกรรมยังไงโยมจะลดกรรมก็ด้วยการตอบแทนผู้มีคุณด้วยความกตัญญู แล้วก็กตเวทีกตัญญูแปลว่ารู้คุณกตเวทีแปลว่าตอบแทนบุญคุณ รวมทำบุญสร้างพระพุทธรูปพระประธานทำทานทั้ง คนแล้วก็สัตว์เนี่ยก็จะเป็นการบรรเทา กรรมให้เราได้ในระดับหนึ่ง ทีนี้มาดูต่อไปขัดสนอดมื้อกินมื้อนี่เกิดจากกรรมอะไรโยมรู้ไหม ก็เกิดจากเคย ละเว้นการใส่บาตร ละเว้นการให้ทานเมื่อมีคนยากไร้มาขอทาน ขอทานขออาหารและน้ำก็ไล่ตะเพิดเขาด่าเขาไม่ให้เขาอย่างนี้ ก็เลยส่งผลให้ขัดสนอดมื้อกินมื้อทีนี้เราจะลดกรรมหรือว่าบรรเทากรรมยังไง ก็ด้วยการแบ่งอาหารน้ำเสื้อผ้าแก่คนที่ยากไร้อนาถา แม้ไม่มีเงินก็แบ่งปันสิ่งของตามที่มีโยม ตักบาตรทุกเช้าหรือว่าทุกวันพระก็จะเป็นการ บรรเทากรรมให้เราได้ใน ระดับหนึ่ง ทีนี้ มาดูต่อไปอาภัพคู่ ล้างคู่ สามีภรรยาที่แต่งงานกันได้เพียงไม่กี่เดือนกี่วัน ก็แยกกันไม่ใช่เหมือนในข่าวที่ <laughs> ผู้หญิงคนหนึ่งไปหลอกแต่งงาน ผู้ชาย 13-14 คนนะโยมนะ อาภัพคู่ละอาภัพคู่ร้างคู่ ก็เกิดจากกรรมที่เคยผิดลูกผิดเมียเขานะโยมนะ ส่งผลให้เกิด มาเป็นคนที่อาภัพในด้านความรักไม่มีคู่กับเขาหรือมีคู่แต่งงานกันเพียงไม่กี่เดือนกี่วันก็แยกย้ายกันไปทีนี้เราจะบรรเทากันบรรเทากรรมลดกรรมยังไงล่ะ ก็ด้วยการบวชพระหรือบวชชีพราหมณ์ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพงานแต่งคู่บ่าวสาวที่ยากจนอย่างเงี้ยถวายของเป็นคู่เช่นแจกันคู่เชิงเทียนคู่หมอนคู่เป็นต้นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการบรรเทากรรมให้เราได้ใน ระดับหนึ่ง ทีนี้มาดูต่อไป ได้คู่ที่เลวร้ายทำร้ายตนเหมือน กับเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือว่าทำร้ายตนให้ตัวเอง ถึงกับความทุกข์เนี่ย ก็เกิดจากกรรมที่เคยขืนใจเขาในชาติก่อนโยม เคยทุบตีทำร้ายคู่ของตัวเอง วิบากกรรมก็เลยส่งผลให้ ตกอยู่ในสภาพนี้ทีนี้เราจะบรรเทากรรม ลดกรรมก็ด้วยการบวชพระหรือว่าบวชชีพราหมณ์ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลามันก็จะเป็นการบรรเทาได้ ในระดับหนึ่งนะโยมนะ ทีนี้มาดูต่อไปอยู่โดดเดี่ยวยามบั้นปลายชีวิตนี่เราจะสังเกตเห็นโอ้พ่อแม่ปู่ย่าตายายหลายคนนี่มีลูก10คนเลี้ยงลูก10คนได้โยมแต่ลูก10คนไม่สามารถในการที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่คนเดียวได้ ต้องปล่อยให้พ่อแม่อยู่เพียงลำพัง อยู่คนเดียว ก็เกิดจากเคยจับ สัตว์ขังนะโยมนะ จับสัตว์เล็กน้อยใหญ่ขังนี่แหละโยม ไว้ในกรงไว้ในอะไรก็แล้วแต่แหละโยม ก็เลยส่งผลให้โดดเดี่ยว นะ ในยามบั้นปลายชีวิตทีนี้เราก็จะบรรเทากรรมก็ด้วยการทำบุญปล่อยปลาลงน้ำปล่อย นกปล่อยปลาทำบุญทำทานแก่เด็กอนาถาแล้วก็สัตว์อนาถาอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการบรรเทา กรรมให้เราได้ใน ลักษณะ หนึ่ง ทีนี้มาดูรูปร่างหน้าตีขออภัยรูปร่างหน้าตาไม่ดีแล้วก็ไม่งดงามไม่สวยไม่หล่อ เป็นเพราะอะไรรู้ไหมโยม ก็เกิดจากกรรมไม่เคยถวายดอกไม้หรือแม้แต่ของหอมโยม ก็เลยส่งผลให้เกิดมาหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ไม่สง่าผ่าเผย เหมือนคนอื่นเขาเราจะสังเกตเห็นคนบางคนนี่รูปหล่อยังไม่พอโยมสวยยังไม่พอยังเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยอีกเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะว่าเขาเคยถวายดอกไม้ถวายของหอมนั่นเองโยม ฉะนั้นสำหรับคนที่รูปร่างหน้าตาไม่ดีไม่งดงามก็ลดกรรมก็ด้วยการถวายพวงมาลัยดอกไม้สดนะโยมนะ ดอกไม้หอมทำบุญบริจาคดวงตาบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลอย่างนี้ก็จะเป็นการบรรเทากรรม ให้กับเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูต่อไปมักถูกโกงถูกเบี้ยวเงินเนี่ยเกิดจากอะไรรู้ไหมโยมก็เกิดจากเคยคดโกงผู้อื่นโยม ก็เลยโดนเขาเอาคืนอย่างเงี้ยฉะนั้นเราจะลดกรรมยังไงล่ะโยมก็ลดกรรมด้วยการสละทรัพย์บริจาค ร่วมกัน กุศลต่างๆโยมทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทุกๆเดือนโยม อาตมาภาพเนี่ยจะพูดอยู่เป็นประจำว่าทุกคนเนี่ยล้วนมีเจ้ากรรมนายเวรด้วยกันทั้งนั้นคอยจ้องที่จะมาเล่นงานเราตลอดฉะนั้นเมื่อเราได้สร้างกุศลคุณงามความดีเราก็ควรที่จะแผ่ส่วนบุญแผ่คุณงามความดีให้กับเขาทำไมเวลาหลังจากที่เราให้ทานทำบุญถวายสังฆทาน พระท่านจะแนะนำให้เรา กรวดน้ำแล้วให้แผ่เมตตาก็คือเป็นการอุทิศส่วนบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรานั่นแหละโยมพอเขาได้บุญแล้วเขาก็จะไม่มาเบียดเบียนเรานั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูต่อไปโยม มักถูกโกงถูกเบี้ยวเงิน ก็เกิดจากกรรมที่เคยคดโกงผู้อื่นโยม ทีนี้เราจะบรรเทากรรมก็ด้วยการสละทรัพย์สมบัติร่วม สร้างตามที่อาตมาภาพพูดไปนั่นแหละโยม ต่อมาโยม พิการร่างกายไม่สมประกอบก็เกิดจากกรรมที่เคยทุบตีพ่อแม่ด่าพ่อแม่หรือทำร้ายพ่อแม่ ก็เลยส่งผลให้เกิดมาเป็นคนพิกลพิการ เป็นใบ้หูหนวกตาบอดแขนกุดอะไรทำนองนี้ ก็จะลดกรรมด้วยการหมั่นทำบุญไหว้พระปล่อยนกปล่อยปลาถือศีลห้าถือศีลแปดเจริญภาวนานั่งวิปัสสนากรรมฐาน นั่นเองก็จะเป็นการช่วยบรรเทากรรม ให้เราได้ ใน ระดับหนึ่ง ทีนี้ มีคดีความละโยม ก็เกิดจากกรรมเคย พบคนตกทุกข์เดือดร้อนแล้วไม่ยอมช่วยเหลือพยายาม ไม่พยายามหาทางช่วยเหลือเขา ก็เลยส่งผลให้ เกิดมาชาตินี้มีแต่คดีความนะทีนี้เราก็จะลดกรรมด้วยการหมั่นทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานั่งสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ถือศีลแปดทุกๆ3 เดือน แล้วก็เดือนละ7 วันอย่างนี้ก็จะเป็นการบรรเทากรรม ให้กับตัวกับตนของเราได้ ทีนี้มาดูต่อไปไร้ที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ก็เกิดจากกรรมไม่เคยสงเคราะห์คนอนาถาที่มาขออาหาร ขอชายคาหลบฝนไม่มีน้ำใจช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากอย่างนี้ ก็เลยส่งผลให้เรา อยู่ในสภาพแบบนี้ ทีนี้เราจะลดกรรมก็ด้วยการร่วมทำบุญซื้อกระเบื้อง หลังคาโบสถ์หรือแม้แต่วิหารก็แล้วแต่แหละมันไปกราบไหว้บูชาศาลหลักเมืองทำบุญทำทานแก่สัตว์พิการหรือว่าสัตว์จรจัดอย่างนี้ ก็จะเป็นการบรรเทากรรมให้เราได้ในระดับหนึ่ง ทีนี้ต่อมาจิตใจขุ่นมัวดุดันขี้โมโหเนี่ย เกิดจากอะไรโยมก็เกิดจากกรรมมักตนีในการทำบุญโยม มักตนีในการทำบุญก็เลยส่งผลให้จิตใจขุ่นมัวดุดันขี้โมโหนะฉุนเฉียว ทีนี้จะลดกรรมก็ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระทุกวันพระฝึกวิปัสสนากรรมฐานถือศีลห้าหรือศีลแปดทุกๆ3 เดือนบริจาคทานแบ่งปันเงินทองหรือสิ่งของแก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือร่วมทำบุญบริจาคทานกับมูลนิธิสงเคราะห์แล้วก็วัดวาอารามต่างๆก็จะเป็นการบรรเทากรรมได้ใน ระดับหนึ่ง ทีนี้ประการต่อมาโยมไม่มีชื่อเสียงเกิดจากกรรมอะไรโยม ไม่มีชื่อเสียงก็เกิดจากกรรมเคยตำหนิติฉินนินทาทำให้ผู้อื่นเสียหายโยม ก็เลยเกิดมาชาตินี้ทำให้เป็นคนที่ไม่มีชื่อมีเสียงมีหน้ามีตาเหมือนคนอื่นเขาทีนี้เราจะบรรเทากรรมหรือว่าลดกรรม ก็ด้วยการร่วมบุญสร้างหอระฆังอย่างเงี้ย ร่วมบุญหล่อเทียนพรรษาทำทานกับคนยากไร้และสัตว์อนาถาก็จะเป็นการบรรเทากรรมให้กับเราได้ในระดับหนึ่ง ประการต่อมาไม่มีวาสนาบารมีนี่เกิดจากกรรมอะไรโยม ก็เกิดจากกรรมไม่เคยนับถือชื่นชมผู้นับถือธรรมะอย่างนี้ เห็นใครไปวัดก็มักจะไปเที่ยวโอ้ยมีแต่ผีบาแหละเขาวัดว่าซั่น นะมีแต่ผีบาแหละไปทำบุญว่าซั่น ก็เลยเกิดให้ทำให้ไม่มี วาสนาบารมีเหมือนคนอื่นเขาทีนี้จะลดกรรมก็ด้วยการทำบุญสร้างพระพุทธรูปโยมทำทานกับคนโยม ที่ตกทุกข์ได้ยากก็จะเป็นการบรรเทากรรมให้เราได้ใน ระดับหนึ่ง ทีนี้ต่อมามีลูกหลานไม่ดีเกเรไม่เชื่อฟัง เกิดจากกรรมอะไรโยมก็เกิดจากกรรมที่เคยทำแท้งโยม เคยทำร้ายคนใกล้ชิดมาก่อนและทำร้ายจิตใจ ของคนในครอบครัวในชาติก่อนโยม ก็เลยส่งผลให้เกิดมาในชาตินี้มีลูกหลานก็ไม่ดีโยมเกเรไม่เชื่อฟังโยม ทีนี้เราจะบรรเทากรรมลดกรรมก็ด้วยการบวชเณรนะโยมนะให้ลูกของโยมบวชเณร โดยให้ลูกของเรานี่ไปบวชจะทำให้ กรรมน้อย ลดน้อยถอยลงโยม แล้วก็ให้ปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นการบรรเทากรรมให้เราได้ในระดับหนึ่ง ทีนี้ต่อมาเจอแต่คนเอาเปรียบโยมเกิดจากกรรมอะไรโยมรู้ไหมก็เกิดจากกรรมเคยเบียดเบียนเงินพ่อแม่ไว้ในอดีตชาติโยม เคยโกงคนไว้ในอดีตชาติขโมยเงินครอบครัวมาใช้อย่างนี้ ก็เลยส่งผลให้อยู่ในสภาพนี้ทีนี้จะบรรเทากรรมก็ด้วยการยึดมั่นถือศีลแปดให้มั่นโยม ศีลห้าให้มั่นไม่ดื่มเหล้า ที่ทำให้ขาดสติ นั่นเอง แล้วก็ให้ไหว้พระสวดมนต์อธิษฐานบารมีแล้วก็ขอพรให้พบเจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตนี่มันก็จะเป็นการบรรเทากรรมให้เราได้ในระดับหนึ่ง ทีนี้เกิดในสกุลที่ต่ำต้อยอะไรโยมเกิดจากกรรมอะไร เขาบอกว่าโอหัง อวดดี จิตใจคับแคบโยม ก็เลยส่งผลให้ ตกอยู่ในสภาพนี้ทีนี้เราจะบรรเทากรรมก็ด้วยการร่วมทำบุญสร้างวัดสร้างพระประธานทำบุญทำทานกับคนที่ยากไร้แล้วก็สัตว์อนาถาพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทานก็จะเป็นการบรรเทากรรมให้ ต่อมาไร้สง่าราศีขาดวาสนาเป็นเพราะอะไรก็เกิดจากกรรมเคยเมาสุราอาละวาดละลานผู้อื่นนี่โยมระวังไว้นะใครที่เราเข้าป่าความยากบ่มีนี่ เมาแล้วก็อาละวาดทั้งลูกทั้งเมีย ก็จะทำให้ไม่สง่าราศีขาดวาสนาโยมทีนี้เราจะบรรเทากรรมก็ด้วยการนั่งสมาธิฝึกกรรมฐานโยม ทำทานกับคนอนาถาและสัตว์อนาถาร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทานมันก็จะบรรเทากรรมให้เราได้ในระดับหนึ่งนะครับ ประการต่อมาไม่เจริญก้าวหน้าจิตใจเป็นทุกข์ก็เกิดจากกรรม เคยชักจูงคนอื่นทำความชั่วระวังไว้นะ ใครที่มักชวนคนอื่นไปทำในสิ่งที่ไม่ดีระวัง ชีวิตอนาคตไม่เจริญก้าวหน้าแน่นอนจะมีแต่ความทุกข์แน่นอนจะบรรเทากรรมก็ด้วยการถือศีลแปดเป็นเวลา7วันทุกๆ3เดือน หมั่นทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ประการต่อมาจิตใจฟุ้งซ่านเป็นทุกข์อยู่ตลอดก็เกิดจากกรรมเคยริษยาคนอื่นระวังนะใครที่ขี้อิจฉาริษยาคนอื่นนี่ ก็จะตกอยู่ในสภาพแบบนั้นทีนี้เราจะบรรเทากรรมก็ด้วยการทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานปล่อยปลาลงน้ำนั่งสมาธิสวดมนต์ และแนะนำให้สวดคาถา ชินบัญชร ก็จะเป็นการบรรเทา กรรม ให้เราได้ในระดับหนึ่ง ทีนี้ชีวิตตกต่ำทำสิ่งใดไม่เจริญเลยโยม เกิดจากกรรมที่เคยทำแท้งนะเขาว่า ระวังนะใครที่คิดจะทำแท้งเนี่ยชีวิตจะตกต่ำทำสิ่งใดนี่ไม่เจริญเลยท่านทั้งหลาย ฉะนั้นจะลดกรรมก็ได้การปล่อยปลาลงน้ำทุกๆเดือนนะโยมนะสำหรับคนที่เคยทำแท้งมาจนครบ9เดือนหรือ1ปีเต็มถวายสังฆทานทำบุญใส่บาตรเสมอโยมจะเป็นการบรรเทากรรมจากหนักให้เบาลงนะครับ ประการต่อมาโยมเป็นเมียน้อยเป็นเมียเก็บเนี่ยโยม <laughs> ก็เกิดจากกรรมที่เคยผิดลูกผิดเมียเขามาก่อนนั่นแหละโยมขืนใจเขาโดยที่เขาไม่ยินยอมเคยอธิษฐานจิตร่วมกันว่ากี่ภพกี่ชาติขอให้ได้ใช้ชีวิต คู่ด้วยกันอะไรทำนองนี้โยม ก็เลยส่งผลให้ ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ทีนี้เราจะบรรเทากรรมก็ด้วยการถวายธงคู่โยมธูปคู่เทียนคู่หมอนคู่อย่างใดก็ตามขอให้เป็นคู่โยมอธิษฐานจิตขอให้ชีวิตคู่ดีขึ้น หรือบางทีก็ไปบวชชีพราหมณ์ปีละ1ครั้งครั้งละ3เดือน นะหรือว่า3วันอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกินให้ได้รับ กุศลแล้วก็เปิดทางให้ชีวิตคู่ดีขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมโยมเพราะว่า กรรมของบุคคลที่ทำแท้งนี่เป็นกรรมที่หนักญาติโยม ดังนั้นร่วมเป็นเจ้าภาพงานแต่งเพื่อชีวิตของตนจะดีขึ้นและสมหวังสวดมนต์ขอพรทุกวันเกิด ด้วยความรักให้สมหวังต่อไปทำบุญถวาย สังฆทานสดในวันเกิดของตนเองเดือนละ1ครั้ง เพื่ออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติปัจจุบันชาติและวิญญาณที่ตามมาให้ได้รับกุศลแล้วก็เขาจะได้อโหสิกรรมให้กับเรานั่นเอง ฟังไว้ดีๆนะ คนที่เป็นเมียน้อยเมียเก็บเพราะในอดีตชาติคุณเคยทำแท้ง คุณก็เลยประสบพบกับแบบนี้อันนั้นก็แนะนำวิธีในการบรรเทาแล้วนะโยมนะ ประการต่อมาเป็นทุกข์เพราะคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติพี่น้องหรือสามีภรรยาก็แล้วแต่ละเขาบอกว่าเกิดจากกรรมเคยลำเอียง ไร้คุณธรรมในด้านครอบครัวไว้ก่อนเคยเอารัดเอาเปรียบคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ เคยทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกในอดีตชาติอย่างเงี้ยก็เลยประสบพบเจอกับแบบนี้ทีนี้ท่านก็บอกว่า ลดกรรมก็ด้วยการ ต้องบวชชีพราหมณ์โยมเพราะเมื่อ เราบวชชีพราหมณ์แล้ว แล้วก็ ปฏิบัติธรรม แล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา ให้เขาอโหสิกรรมให้กับเรามันก็จะเป็นการบรรเทากรรม เป็นมะเร็งเนี่ย ก็เกิดจากกรรมรู้เห็นเป็นใจกับการทำแท้งการทารุณสัตว์หรือว่าการทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่นโยม ก็เลยทำให้เกิดมาในชาตินี้ เป็นมะเร็ง หรือแม้แต่ปัจจุบันชาติก็ดีหรือว่าปัจจุบันนี้โยมถ้าเรา ใครที่ทำแท้งทารุณสัตว์หรือว่าเบียดเบียนผู้อื่นระวังนะโยมนะเดี๋ยวจะเป็นมะเร็งนะโยมนะก็บรรเทากรรมด้วยการทำบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละโยมแล้วก็บวชชีพราหมณ์1 เดือนเพื่อส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขาได้อโหสิกรรม ทำบุญสร้างพระพุทธรูปสร้างโบสถ์สร้างศาลาวัดร่วมพิมพ์หนังสือธรรมะแจก ฟรีอย่างเงี้ย หมั่นนั่งสมาธิฝึกกรรมฐานอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการบรรเทากรรมให้เราได้ ใน ระดับหนึ่งเอาแหละโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้โยมได้ฟัง ต่อก็แล้วกันนะโยมเนาะ เพื่อที่จะเป็น เครื่องเตือนจิตสะกิดใจให้เราท่านทั้งหลายได้ไม่ได้ประมาท มีโอกาสก็จะได้สั่งสมซึ่งบุญสั่งสมซึ่งคุณงามความดีเข้าไว้